สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 10 กันยายน 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 9 นะครับผม สำหรับวันที่ 9 แอดมินให้อยู่ที่ 1 กับ 4 นะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูด สำหรับ 4 นะครับผมมา 84 ในรอบพิเศษนะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม และก็ 57 75 ในรอบพิเศษนะครับผมตัวกันมา 75 นะครับผม สำหรับในรอบปกติ 51 ในรอบ VIP นะครับผม 71 17 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 10 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ใจอยู่ที่ 1 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 1 มี 1 2 1 3 1 5 1 6 และก็ 18 นะครับผม สำหรับ 4 4 2 4 3 4 5 46 และก็ 47 นะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมแอดมินจะให้อยู่ที่ 80 สำหรับเบิ้ลนะครับผมจะมี 11 22 44 55 และก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 612 318 342 และก็ 143 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ